ความคิดของมนุษย์แม่งมีพลังในการขีดชะตาชีวิตมนุษย์มากนะ you คิดไปเองแล้ว you ก็คิดไปเองด้วยว่า สามสิบเจ็ด แปลว่าไม่สามารถมีใครแล้ว ที่มันอันตรายคือ ถ้าคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ you จะคว้าอะไรก็ไม่รู้มาในชีวิต คุณสุภาพสตรีครับ เคยแอบคิดไหมว่าอยากจีบผู้ชาย สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของความรักและผู้ชายสำหรับใครที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวเหมือนในคลิปนี้นะฮะ ก็เพียงติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์นะครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเขาปรึกษาว่าโอ้เขาอายุเยอะแล้วนะ แล้วเขาอยากจะมีความสัมพันธ์มันจะต้องทำยังไงในการแบบจีบผู้ชายก่อนมันมีเทคนิคบ้างไหม ลองฟังกันดูครับ วันนี้ถ้าไม่ work เปลี่ยนแล้วหาคน work จนเจอ อย่าอยู่กับความไม่ work นาน นี่คือวิธีที่ถูกต้อง you เห็นว่า you คิดไปเองหมดเลยว่าคนส่วนใหญ่มอง you เป็นพี่เป็นน้อง ก็ไม่จริงแล้วเพราะมันก็มีคนหม้อที่อยากจะจีบ you จริง ๆ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าทุกคนมอง you เป็นพี่เป็นน้องเว้ยไม่ได้แปลว่าทุกคน you คิดไปเอง you ความคิดของมนุษย์แม่งมีแม่งมีพลังในการขีดชะตาชีวิตมนุษย์มากนะ you คิดไปเองแล้ว you ก็คิดไปเองด้วยว่า สามสิบเจ็ด แปลว่าไม่สามารถมีใครแล้ว อันนี้ก็คิดไปเอง ที่มันอันตรายคือ ถ้าคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ you จะคว้าอะไรก็ไม่รู้มาในชีวิตจำไว้ เพราะว่าเพราะว่า you รีบคว้าคือโอเคการการจีบที่ดีที่สุดนะ คือการจีบที่เขาไม่รู้ตัวนะ คือจำจีบไว้นะเวลาผู้หญิงจีบผู้ชายเนี่ยแบบจีบตรงๆอ่ะผู้ชายเล่นด้วยนะ แต่ไม่ได้แปลว่าดีโอเคอืมเพราะสุดท้ายถึง you จะมาจีบสมมติ you มาจีบจิ๊บหรือ you มาเป็นพี่น้องกับจิ๊บเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันดูที่นิสัยใจคอและตอนอยู่ด้วย ไม่ใช่ดูว่าใครจีบใครก่อนไม่เกี่ยว เออ you you สามารถเข้าไปเป็นเพื่อนในคอร์สเอ่อเป็นเพื่อนกัลยาณกัลยาณมิตร <laughs> เป็นเพื่อนที่แบบว่าเพื่อนอะเพื่อนไปกินข้าวด้วยกันได้อะก่อน แล้วให้มันซึมจากตรงนั้นก็ได้ ไม่ต้องจีบอะ you เข้าใจป่ะจิ๊บมองว่าการจีบบางทีมันมัน straight forward ไปแล้วก็มันอาจจะแบบสมมตินะอยู่อยู่เป็นเพื่อนในกลุ่ม แล้ว you ดันไปจีบใครสักคนแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับตัว you นะ แต่เขายังไม่พร้อมเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากมีใครหรือว่าไม่รู้เหตุผลเลยก็ตาม แล้วเขาแบบไม่คุยกับ you ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหนึ่งเราหน้าแหกสองมองหน้ากันไม่ติดสามเรารู้สึกสูญเสียคุณค่าสี่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเพื่อนกันใช้เวลาด้วยกันกินข้าวด้วยกัน ค่อยๆซึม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 เป้าหมายมันมีโอกาสได้มากกว่านะพอพอเข้าใจไหมคือ you ลืมเรื่องจีบก่อนเลยไม่ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสเอาแบบเข้าวงในให้ได้อะเท่านั้นเอง สมมุติเนี่ยอย่าง you ไปเรียนคอร์สอะไรต่างๆอะ you คุยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน พี่น้องกินข้าวกันได้นะ พี่น้องไปกินกาแฟกันได้ พี่น้องเดินห้างแต่เผอิญช่วงนี้มันทำอะไรไม่ได้ไงอีกอีกจุดหนึ่งที่ you จะมองข้ามไม่ได้นะคือไอ้โควิดมันทำให้ทุกอย่างพินาศนะโอเค เพราะฉะนั้นปีนี้ที่ผ่านมาไม่นับ ช่วงปีนี้ไม่มีใคร ที่ stable นะในเรื่องของความคิดนะทุกคนยังไม่รู้เลยปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเศรษฐกิจย่อยยับงานการทุกอย่างแม่งไม่เป็นอย่างที่คิดใช่ไหมก็อย่าเพิ่งไปใจร้อนอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งห้างเปิดแล้วนะมันก็เริ่มมีกิจกรรมแล้ว และกิจกรรมนี้จะนำพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้อยู่แม่งอยู่เองอ่ะโดนทั้งโควิดโดนทั้งแบบกดดันตัวเองอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันเลยเครียดไงพอเข้าใจไหม สำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะพัฒนาวิธีการสร้างความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับผู้ชายคุณสามารถนั่งเรียนอยู่ที่บ้านผ่าน Facebook ผ่านเว็บไซต์นะครับเพียงติดต่อกับทีมแอดมินของผมว่าคุณเหมาะกับคอร์สไหนทางไลน์นี้ครับ ก็แค่อยากให้คนที่ต้องการจะมีความรักอย่างยั่งยืนความรักแบบสมความปรารถนาคุณต้องฟังโค้ชจิ๊บ get ป่ะ?